มีเพื่อนเราหลายคนนะคะที่เราบอกว่าเราเป็นโรค SLE และเขาเข้าใจว่าเราอ่ะเป็นโรค HIV มีไหมคะเนาะมีหลายๆคนเยอะเลยนะที่เข้าใจผิดนะคะโรค SLE กับโรค HIV มันคือคนละโรคกันเลยนะคะทุกคนโรค SLE หรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือว่าโรคภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองหรือว่าโรคพุ่มพวงเนี่ยที่เราเรียกกันได้หลายชื่อมากๆเนี่ยนะคะสาเหตุของมันเนี่ยมันเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยมันทำร้ายอวัยวะต่างๆในร่างกายของตัวเองจากปกติแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันของเราจะมีหน้าที่ในการกำจัดเชื้อโรคกำจัดสิ่งแปลกปลอมต่างๆปกป้องร่างกายของเราแต่มันดันเสื่อมมันดันสับสนค่ะทุกคนพอภูมิคุ้มกันของเรามันเสื่อมมันสับสนมันก็เห็นเซลล์ตับเซลล์ไตเซลล์หัวใจเซลล์เม็ดเลือดของเราเนี่ยคือสิ่งแปลกปลอมซะงั้นมันก็เลยไปทำร้ายตัวเองค่ะเขาก็เลยเรียกโรคนี้ว่าโรคภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองนั่นเองก็เกิดจากภาวะภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยแหละถ้ามันไปทำลายตับมันก็จะทำให้ตับอักเสบภูมิคุ้มกันไปทำลายไตก็ทำให้ไตอักเสบโปรตีนรั่วไตวายเรื้อรังไตวายเฉียบพลันได้หรือภูมิคุ้มกันไปทำลายระบบเม็ดเลือดก็ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกง่ายเกล็ดเลือดต่ำเลือดจางหรือภูมิคุ้มกันไปทำลายระบบข้อกระดูกก็ทำให้เราเจ็บปวดข้อมันเกิดจากภาวะภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันทำงานมากเกินไปค่ะมันจนไปทำร้ายอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราให้มันเกิดการอักเสบซึ่งบางคนเนี่ยก็จะมีหลากหลายอาการมากบางคนก็จะบวมหน้าบวมเท้าบวมตัวบวมบางคนก็เป็นแผลร้อนในปากผื่นขึ้นผมร่วงเจ็บปวดข้อปัสสาวะเป็นฟองโปรตีนรั่วซึ่งถ้าเราเนี่ยกำลังเป็น SLE อยู่เนี่ยนะคะอย่านอยนะอย่าน้อยใจนะเราดูแลตัวเองไปด้วยกันนะคะเพราะว่า วีเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งเลยที่เคยเป็น SLE มาก่อนเหมือนกันแล้วก็เป็น SLE เนี่ยทั้งหมดหกระบบด้วยเคยกินยาวันหนึ่งเนี่ยสามสิบเม็ดมาก่อนแล้วก็ตั้งใจค่ะตั้งแต่ที่กินยามาสามสิบเม็ดลงหลายระบบจนไม่ไหวและไปไตไปหัวใจไปเม็ดเลือดไประบบประสาทไปผิวหนังไปข้อกระดูกนอนติดเตียงใส่ท่อเครื่องหายใจเนี่ยมันทำให้วีคิดได้ว่าวีต้องหันกลับมารักตัวเองมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้วีเนี่ยหันกลับมาดูแลตัวเองจริงจังนะคะจนทำให้เราเนี่ยโรคสงบแล้วหยุดยาได้วีเป็นกำลังใจให้สำหรับพี่ๆทุกคนเลยที่กำลังเป็น SLE อยู่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองอยู่ดูแลตัวเองไปด้วยกันค่ะแล้ววีเชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยสามารถดูแลตัวเองจนโรคสงบแล้วหยุดยาได้แน่ๆเพียงแค่ว่าเราจะต้องใส่ใจในการดูแลตัวเองอย่างถูกต้องไม่ว่าจะเป็นปรับการกินการนอนการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ต่างๆซึ่งเดี๋ยวใน อี พี ถัดไปเนี่ยวีจะมาทำคลิปให้นะคะว่าวีดูแลตัวเองยังไงบ้างถึงทำให้เราอะโรคสงบจนหยุดยาได้ และถ้าพี่คนไหนเป็น SLE อยู่อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างนะคะ หรือถ้าใครมีคำถามอะไรอยากสอบถามวีรายละเอียดเพิ่มเติม ก็เมนคำถามมาถามวีด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววีจะมาตอบคำถามให้ค่ะ